ปุ๊กลุก อวยยศ ไมค์ ภัทรเดช คือผู้ชายที่ควรถนอมไว้ในชีวิต จากที่ทราบกันดีว่านางเอกสาวหน้าคม ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ กับพระเอกหน้าหวาน ไมค์ ภัทรเดช เหลือความสัมพันธ์เพียงแค่เพื่อนและความสนิทสนมทุกอย่างนั้นยังคงเหมือนเดิม ยังเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด คุยด้วยมากที่สุด และสนิทใจที่สุดเหมือนเดิม และล่าสุดสาวปุ๊กลุกก็ได้ร่วมให้สัมภาษณ์ในเรื่องราวต่างๆของเธอผ่านรายการแฉ แน่นอนค่ะ บางช่วงบางตอนก็พูดถึงความรักที่เพิ่งจบไป ทางด้านมดดำพิธีกรก็ได้ถามว่าทำไมวันนั้นหนูถึงคิดว่าเลือกผู้ชายคนนี้ไม่ผิดแล้วจริงๆ โดยปุ๊กลุกได้ตอบว่าจริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้น ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าสุดท้ายผู้ชายในชีวิตต้องเป็นคนนี้ แค่รู้สึกว่าเป็นคนที่ต้องถนอมเขาไว้ เพราะย้อนไปในเหตุการณ์ที่คุณแม่ล้ม ใส่แอร์พอร์ตไว้กำลังวางสายนอน ก็ตะโกนเรียกคนในบ้าน ไม่รู้ว่าวางสายไปหรือยังไง ไปถึงโรงพยาบาลก็เจอไมค์ที่โรงพยาบาลเลย คือไมค์เป็นคนไม่ค่อยพูดว่าเราดีงั้นงี้ แต่เวลาเราวัดคนเห็นคุณค่าไม่ใช่แค่เรา แต่กับคุณแม่เราด้วย วันที่คุณแม่ป่วยหนักๆ หนูเริ่มลดสถานะลงแล้วด้วย แต่ก็ยังคุยกันสนิททุกอย่างเหมือนเดิม รู้จักกันมา 5-6 ปีแล้ว เขาก็รู้จักมุมดี ไม่ดีของเรา จริงๆ เราสนิทกันมากๆ ก็ไม่อยากให้สถานะอะไร เพราะถ้าให้สถานะคบกัน ก็มองเราเป็นคนจีบก่อนใช่ไหม หน้าแบบนี้ เลิกกันก็โทษว่าเราไปทำเขาทำไม คือหน้าอย่างเราทำอะไรก็ผิด ก็เลยไม่ต้องมีสถานะ เบื่อ ถามถึงความรู้สึกไหมว่าไม่ให้สถานะไหมรู้สึกเฉยๆ เขาก็ไม่อะไรมาก เอาเป็นว่าสถานะขึ้นอยู่กับคนสองคนจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ